ครับผม อาการชาร์จไม่เข้าทั้ง3ก้อนนะครับ ก้อน 2ก้อน 3ก้อน โอเคครับ อันนี้ test นะครับ test ชาร์จนะครับชาร์จได้ตามปกตินะครับ หลังจากปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ Mavic Air 1นะครับ ขออนุญาตนะครับ ชาร์จนะครับ ชาร์จได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก้อน สติกเกอร์สีชมพูนะครับ นี่นะครับ ชาร์จได้ตามปกติครับ ปกติชาร์จได้ทุกก้อนนะครับโอเค แล้วก็ เปิดไฟทั้ง3ก้อนนะครับกด1กด2ยาวนะครับ กด1กด2ยาวนะครับที่เหลือเดี๋ยวลูกค้าไปชาร์จเองนะครับ ติดทั้ง3ก้อนนะครับก็ไปชาร์จนะครับให้เต็มทั้ง3ก้อนโอเคครับ